กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับการเดินทาง traveling ของเรา
ตอน part แรก
part แรก
จบด้วยการป้าฟ้าเพราะไปกินพิซซ่าในร้านเขา
อะไรมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มันตกเลย
วันนี้ของกินเพียบเลย ป๊าป๊าหยิบกล้วยไปก่อนนะ
ป้าหยุดอย่าเพิ่ง stop stop วางมันออกมา
นี่ทำอะไร
วาง
นี่
ไปซ่อมรถ
เพราะเปิดประตูไม่เป็น
ป๊าป๊าเปิดประตูให้ ถ้าป๊าป๊าออกช้าถ้าป๊าป๊าโกรธช้าหนูจะเปิดประตูให้ป๊าก่อน
นี่รถอยู่ทางนี้มาเปิดประตูตรงนี้
ป๊า อะไรรถอยู่ทางนี้ออกมาทาง
นี่ไงรถ
เอ้า แป๊บนึง แป๊บ ฮะฮะ นี่
เดินตามรีบไปแล้วไว้ทำความสะอาดรถก่อนเลย
ฮะป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ
มาไปเอานี่ไงไม้กวาด
ไม่กวาดเลย
ไป
ฮะ ฮะ ประตูเยอะ
ไปรีบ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 วันนี้เรารู้แล้วเรารู้แล้ว
อย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้าอีกเด้อ
เรารู้แล้วเรารู้แล้วทำความสะอาดทำความสะอาด ขัดถูขัดถูเอ้าไปไหนเนาะโอ้ถูป้าไม่ได้หยิบไปนั่นมานะ
คืออะไร
แป้งไงแป้ง
มาอยู่ตัวตูดปลา
อยู่ตรงไหน
มาอยู่ตูดปลา
ประตูไอ้ป้าไม่เห็น ป้าทำความสะอาดรถยังไง
ระหว่างนี้หนูก็ซ่อมรถให้
เอ้ารีบไปเอาประตูรถที่ไหนมาทำไมเป็นสีนี้
ฮะ อะไรเหรอ
ทำไมสีรถสีประตูมันต่างกันนะ ฮะ
อะไรเหรอ
รีบไปเอาสีประตูมาจากไหนเนี่ย
ก็ตรงนั้นไงที่ป๊าป๊าให้เอา
แล้วทำไมมันเป็นสีนี้ได้สีประตู
หนูฟาดปลาได้ไหม หนูใส่
เอา ล้อ
ปลาจะเปิด ล้อจมดินเหรอ
ล้อจมดินทำไม โอเค
ล้อจมดินไปเรียบร้อย เมื่อกี้ล้อจมดินเหรอขอถามหน่อย
ไปนี่ใส่รอยกัน
ล้อหนูไม่จมดินฮะ
มาใส่เครื่องใส่เครื่อง
ต่อไปก็ใส่กระโปรงหลังรถ
ใส่เครื่องใส่เครื่อง
ใส่กระโปรงหลังรถใส่กระโปรงหลังรถ คราวนี้บ๊ายบายอย่าไปหยิบสุ่มสี่สุ่มห้าอีกเด้อ
ได้
เมื่อกี้หนูยิงป๊าป๊า EP แรกใครไม่ดูกะ EP แรกใครไม่ดูนะยิงเครื่องบินตก
ลองไปดูนะคะ
ยิงเครื่องบินตก
นี่ยิงเครื่องบินแล้วลิลลี่ถือปืนมายัง
ยังไม่ถือเลยหนูจะช่วยป๊าซ่อมรถก่อนเนี่ย
มาเร็วรีบเราจะได้รีบออก
เดี๋ยวป๊าป๊าอย่าเพิ่งนะหนูต้องถือปืนไปด้วยหนูต้องอยู่บนหลังคาเท่านั้น
เอาลิลลี่ใส่ล้อไปแล้วเหรอแล้วล้อนี่คือล้ออะไรอ่ะ
ล้อ
โคตรใหญ่เลยลี่ บิ๊กฟุต ปาน้ำมันมาเติมก่อน
ป้าอย่าเพิ่งออกเดินทางนะยังไม่ครบ
ได้ค่ะ
นี่
ขอให้เติมแค่7 ลิตร
ปิดป๊าป๊าไฟหน้าไฟหน้า
ได้ 4 5 6 7โอเค
โอเคแป๊บนึง
Press R to start your engine อ๋อไม่น่าละป้าเปิดไม่ได้
ป๊าแป๊บนึงหนูเอาผลไม้ ป๊าป๊าเปิดราคาให้หน่อย
ได้
<laughs> ว่าใครก็เปิดอย่างนั้น
เอาเร็วๆ
ป๊าถ่ายแอปเปิ้ลทำไมตกกระปัก ล้างใหม่ล้างถูกกับป๊าเลย
ป้าจะเอานี้ไปใส่
ป๊ามันหมดแล้วมันหมดแล้ว
โอเค เอานี่ไปใส่สิแอปเปิลอยู่ไหนเอานี่กล้วย
แอปเปิ้ล
กล้วยตอนหิว ไปจะปิดฝาแล้วนะ
หนูถือ ไปเพิ่งหนูถือปืนอยู่
มันจะ เอาอะไรไปขายได้บ้าง
เอาปืนไปขายแล้วก็น้ำมันที่ไม่มีน้ำมันอ่ะ
ไฟฉาย
ไม่ขายเอาไปขายป๊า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 
เอาลี่จะปิดทำไมอ่ะ
ใส่ลัง หาอะไรเหรอ ปิดเปิดก็ได้ ป้าเข้าบ้านใครก็เปิดเป็นรถอย่างนั้น
เอานี่จะได้ปิดดีๆ
แม่ใครก็เปิดรถอย่างนั้น
เอาไปฉายลงไปแล้ว
ไฟฉายเอาไปขายด้วยไฟฉายเอาไปขายด้วย
เอานี้ไปขายด้วยน้ำมัน
เอาน้ำมันไปขายด้วย ไอ้ที่ขาดเอาไปดูใครขายด้วย ป้าเอาไปขายด้วยเผื่อจะได้อะไรค่ะ
เอาที่ขัด
ไอ้นี่ไปด้วยป้าใส่มาไม่ได้ เดี๋ยวจะเรื่อยเลย
เอ้ยนี่มันใส่ไม่ได้นี่มันใหญ่เกิน
ไม่ใช่คน
ไปแล้วเรารีบไปเอาที่ขัดปะโทที่ขัดลงมานี่
ที่ขัดใส่เข้าไปด้วย
ปิดไฟยัง
ปิดไฟ
ไปเดี๋ยวเอาเดินทาง
ป้าปืนเล่เห็นปืนไหมอ๋ออยู่นี่
ปืนอยู่ที่พื้น ไป
หนูต้องเปิดประตูให้ป้า ป้าไปเพิ่ง
รีบเปิดประตูได้ไหม
เปิดประตูให้เข้าไปนั่ง
ไปเรือต้องกด R รีเข้ามาเร็ว เข้ามายัง
ไป ไป
ไหนลี่อ่ะ
ไป
ลี่อยู่บนบ้านอีกแล้วเหรอ กด R
หนูปีน
เดินทางนี่ป๊าป๊าคล่องแล้วเห็นไหมเรากด R ทีเดียว ซิงกดซิงกดซิง
ป้า
ลี่เตรียมยิงเครื่องบิน
ป้าแอปเปิ้ลตก
แอปเปิลตกอยู่ไหน
ไม่ช่างหัวเถอะ
เรามีกล้วยละเดี๋ยวเราเอาปืนไปขาย
โอเค
ไปถึงบ้านลุงแดงก่อน กดซิงกดซิงกดแสดเอ้ยป้าขับคล่องเยอะขึ้นเลยนะเนี่ยอยู่ในถนนด้วยเป็นไงเล่า
ป้าป้าดูเจ้าป้าป้าป้า
จ๋า
จะตกรถ ป้าจอดตรงนั้นก่อนจอดก่อนจอดก่อน
ลี่อยู่ตรงไหนป้าถอยรถกลับไปรับได้
<laughs> ถอยอยู่นี่
อ๋อ อย่างเทพเนี่ยเราป้าขับมาบ่อย ลี่เจอลี่ยัง
stamina แป๊บ
คือรถยัง
แป๊บนึง stamina กันหมดละ โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เนี่ย ไปยัง
ไปเลย
ป้าเห็นแต่ปืนอะ
<laughs> ขึ้นไปเลยเถอะ
คือรถมาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวก็จอดตรงวิหารอันนั้นนะ
ต้องแวะบ้านไหมเนี่ย
แวะ
นี่ไม่เป็นร้านค้าเหรอไหนเครื่องบินไม่มีเครื่องบินเลย
มันต้องออกมาตอนเราคือแวะก่อน
ไปแล้วจอดเรียบร้อย
บ้า
เอ้ยคนร้ายยิงเขา ลิลี่ป้าไปก่อนแล้วนะ
อย่าพึ่ง
ลิลลี่ลิลลี่อยู่บนรถยัง
อย่าแป๊บนึงแป๊บนึงป้า
เอาปะโทลิลลี่ยังอยู่แล้วเนี่ยเอาแล้วเขาไปไหนแล้วลิลลี่ยิงเขาเสียชีวิตแล้วเหรอ
วิ่ง ไม่ตายด้วยซ้ำอ่ะ ดูไล่ฆ่าเขาอยู่เนี่ย
เอาอะไรฆ่าเขาทำไมลิลลี่มาขึ้นรถ
แป๊บนึงหนูมีปืนหนูมีปืน
เอาไปไหนแล้ว เราต้องแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจ
ตายเนี่ย เดี๋ยวมันต้องใช้ Robux
ต้องใช้ Robux เหรอ ตัวไม่เอาไปยัง
ป้า มีอะไรบ้างแป๊บนึงแป๊บนึงขอสำรวจในบ้านก่อนให้เขาเลาะบ้าเล่าเลยนะ
แล้วเขาอยู่ไหนเนี่ยป้าไม่เห็นเขา เขาวิ่งตามรถป้าเหรอ
อ่ะฮะ
เขาวิ่งตามรถป้าทำไมเฮ้ยลี่
ฮะ
ป้าเฮนรี่กระเด็นออกมาเหรอ
อ่ะฮะป้าป้า
เนี่ยอะไรเนี่ย
มันมีระเบิดมันมีหัวซอมบี้ระเบิดอยู่
เนี่ยหัวซอมบี้ระเบิดเหรอตรงเนี้ยเนี่ยตัว
ใช่
ขึ้นรถมา
นี่คือตัวซอมบี้ มันไม่สนมัน
ดีจะเข้าไปในบ้านทำไม
เอาน้ำมันเอาปืนไปขายไงถามได้เอาของไปขาย
อ่ะ ปาชนซอมบี้เลยได้ไหม
ชนไปเลย มีอะไรบ้าง
ชนเลย
บ้าดีๆมีขนมปังคาตานะ
มีเหรอเอาป้าออกไปกินก่อน ป้าเหยียบซอมบี้เลยอ่ะ เฮ้ยป้าเจอกล้วย กินกล้วยก่อนเลย เฮ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ
ฮะ มีขนมปัง
ลิลลี่กินขนมปังก่อน
ไม่หิวกินก็ได้
กินไปก่อน
อี
stamina จะได้หาย
ป้าทำมันกับผ้ามังสี
โอ้โถเฮ้ยติดตัวป้ามาเลือดลดเลยค่ะ เฮ้ยลี่เลือดลดเลยตัวป้าออกไปก่อน
ป๊าป๊าทำไงทำไงอะ
เอามาย้อยใส่ เอามาย้อยใส่ซอมบี้
<laughs>
ตุยไหมซอมบี้
เอาไดนาไมต์ไปด้วยไปขายเนี่ย
ไป
ถ้าป้ามาสุดแค่ไหนหนูขับต่อเอง
มา ไปสุดยังไงป้าจะไป
ป้าหนูเจอขนมปัง
ไหนป้ากินบ้าง
ฮะอะไรนะ โค <laughs> ตรเขียวเลย
ป้ากินขนมปังบ้าง
นี่ขนมปัง
มา
<laughs> ถืออยู่เอาไป
ไหน
มันจะเก็บของที่ขายได้
กินขนมปัง
เฮอชี่เหรอเฮอชี่เฮ้ยเฮอชี่
เฮอชี่คืออะไรคะ
ขนมเฮอชี่ป้าเฮอชี่
ป้ากิน
เฮอชี่เฮอชี่ เฮอชี่
ป้าเจอไดนาไมต์ด้วย
เฮอชี่ เอาไปเก็บใส่หลังรถไป เอาไปเก็บ
ป้าเจอซอมบี้ลี่
มันตายแล้ว
ไปรีบไปเถอะ
ป้าหนูถือไดนาไมต์ไปนะ
ดาร์กช็อกโกแลต กินได้โอ้ป้ากินเต็มถังเลย
เอา
ป้าไปยัง
หนูกินแค่ครึ่งเลย ผิดด้านอ่ะเมื่อกี้หนูเห็นแอป แป๊บนึงหนูใส่หลังรถไว้ก่อน
ป้าไม่น่าไปหยิบไอ้นั่นเลย
มีกล้วยอยู่หนึ่งอันก็กินได้ เอานี่ใส่เข้า
เอารีบไปเปิดหลังทำไม
ป้าอย่าเพิ่งออกป้าคนตาน้ำมา
ไอ้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยใช้คาถาได้ป้าเอาคนนั้นมาไฮลี่ไฮลี่
ไอ้ลี่ไอ้ลี่เอาไป
เอาเลือดล้นหมดเลย แป๊บนึงวางไว้ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งหยิบนะ
ซอมบี้มันตามป้าออกมาแล้วนะ
เอาไดนาไมต์ไปขายด้วย เอาไดนาไมต์ไปขายด้วย ถ้าแม่หนูขนของไปขายเยอะจุงทุกคนจะสงสัยใช่ไหม ถ้าทุกคนไม่สงสัยก็คนทุกคนก็บอก
มียาไหมเนี่ย
คุณ ฮะ
มียาไหมเนี่ย
อย่ามีโทรศัพท์ มีโทรศัพท์ กับศพคนเนี่ย กับพามา
เอาลิลลี่รถเราพัง
ทำไมรถอะไร
ไม่ นี่
เฮ้ย
ทำไมรถเราพังอ่ะ
โอ้ยซอมบี้ตรงนี้ได้เลย
ปะโถเอ้ย
ป้าไม่เป็นไรป้าคาตานะอยู่ไหนเอามาเอามันมา
รถเราทำไมกลายเป็นแบบนี้
เอาคาตานะมาขอคาตานะหน่อย
ไม่มี รีบไปให้รีบไปแล้วเอา เฮ้ยรถเราพังได้ไงลี่
คาตานะอยู่ในเหยียบของซอมบี้ไป
เนี่ยแล้วเราไม่น่าแวะเลยอ้วน
ก็ป้าหนูอยากเอาของไปขายเห็นไหมของหายหมดเลย
รถเราพังเลย
เหยียบหัวมันไปเต็มๆป้าหนูอยากลองป้าหนึ่งขอยืม อ้าวหนูถือไม่ได้หรอป้าหนูติดตัวเขียวนะ ป้าหนูรู้ซอมบี้ตัวนี้มันจะออกมา
เอาเหรอครับ
ตัวเขียวด้วยแล้ว
อันนี้รถเราจริงหรือเปล่าเนี่ย
เรา
แล้วไอ้ที่ทำความสะอาดหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยแล้วของทั้งหมดอ่ะ ไม่น่าแวะเลยเรา
ไม่น่าเล่นเลยเรา แย่แล้วซ่อมรถได้ไหมเนี่ย เอาใส่ล้อก่อนใส่ล้อก่อน ไอ้ตัวนี้มันระเบิดเหรอ
ไอตัวเนี้ยมันดันขึ้นมาเข้าใจไหม
รถเราก็เลยเป็นผุยผงเลย
ยิงได้ไหมยิงได้ไหม มันตายแล้วหนู
มันไม่มีน้ำมันเลยดิลี่เขาเนี่ย
หาอะไรนะ
มันไม่มีน้ำมันเลยสิ
ก็เก็บของไปขาย แล้วเพิ่งกว่ากล้วยแล้วอ่ะ
หายหมดเลย
ป้า เขาตอนนั้นหนูจะ
ลี่เราต้องเดินไปแล้วล่ะ
ป้าไม่เอาหนูจะซ่อมรถ
ปัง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 
ปืนมัน ไม่มีกระสุนแล้ว
ปะโถ เอามาส่องหน้ามัน
จบ
เหมือนซอมบี้มันจะมีชีวิตขึ้นมาแล้วลี่
ป้าหนูจะทอยเกมอ่ะ ป้าซ่อมรถซ่อมรถมาออกมา
เฮ้ย
ป้าเลยไปหาร้านลุงแดงกันเถอะ
ป่าเดินไปนี่ซอมบี้อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้แน่เลย
ไอ้ตัวนั้นตายแล้ว
ป่ามายังรีบมายังรีบยังตัวแดงอยู่เลยปะโถ เราจะเดินไปใช่ไหม
อ่ะฮะ
วิ่งเลย ตามมาโอ้โหรีบตัวเปียกโชกมาเลย
เขียวจี
ติดพีษมาแล้วค่ะด้วยความที่เราอยากจะรู้ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรเราเลยแวะค่ะ รีบกินข้าวมาเต็ม hunger แล้วใช่ไหม stamina เต็มใช่ไหม
ไม่
เอา
ก็ป้าหนูให้ป้าขอกินหนูก็ให้
พอๆกัน พอๆกันแล้ว
อะไร
นี่เลยนิดเดียวเหรอ กินอะไรกินซอมบี้เลยไหม นี่ก้อนอะไรเนี่ย
ให้หนูเป็นหมา
เสาไฟแล้ว ที่ถืออะไรมาด้วยน่ะ
ฮะทอยเกมเอาไปขาย
เฮ้ยมาแล้วเครื่องบินระเบิด โถเรามาอีกนิดนึงเราก็จะเจอเครื่องบินระเบิดอยู่แล้วแท้ๆ ไปนี่บ้านลุงแดงอยู่แค่นั้นเองไปเอาบ้านลุงแดงก่อนปะ
ไหนบ้านลุงแดง
เนี่ยอยู่ทางซ้ายเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไหนไม่เห็นมีเลย
เดินมาเดินมา
ไม่เห็นมีเลยบ้านลุงแดง
นี่อยู่ทางซ้ายเนี่ย เห็นยัง
ใช้สติมินบ้าสองต่อทอยเกมเอาไปขาย เก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยฮะ
ให้ป้าถือ ไปรีเดินนำหน้าไปก่อนเลย
อะไรหนูต้องรอปลาด้วย
มาทำไมโอ้โหตัวเขียวมาเลย
ไหนร้านลุงแดง ไหนร้านลุงแดงไม่เห็นมีร้าน
แล้วทำไมลี่เดินเร็วขึ้นอ่ะ
ไม่ใช่กด
เพราะลี่ถือไอ้นี่หรือเปล่าทอยเกมนี่หรือเปล่า เนี่ยมันจะอยู่ทางซ้ายเดินไปอีกนิดนึง392 393แล้วลี่เหงื่อตกแล้ว ลี่ติดพิษแล้วค่ะ
ป้ากลับบ้านไหมกลับไปตรงนั้น
แล้วตัวปลาติดพิษอยู่ป่ะตอนเนี้ย
ติด
ติดพิษด้วยกันเนี่ยนะ
เลื่อนมันไปเห็นเลื่อนมันลดไปนิด
อ๋อเริ่มมันจะลงไปเลยนั่นไงใกล้ถึงยาง400แล้ว
ไม่ละ ไม่มีเลย
ประมาณ500นี่แหละจะถึงบ้านลุงแดง ข้างหน้านี่แหละวิ่งไปดู
ฮะบ้านหนูบักหนูบักบัก
บักอะไร รีวิ่งตามป้ามา ข้างหน้านี่จะถึงแล้วจะ500แล้ว
สับคูณเลย
ทำไมวิ่งแซงป้าไปได้
มาสุวจุ ร้านดูเนียอยู่ไหน ร้านดูแลน ร้านดูแลน ดูแลนแม่นี่
ทำไมรีบวิ่งได้หรอป้า
ต้นไม้อยู่ไหน
เจอต้นไม้แล้วรีบฟ้ามืดแล้ว
ป๊าป๊าดูวิ่งมากี่พันก้าว
400ประมาณ500นี่แหละอยู่นี่แหละใกล้ถึงแล้ว นี่ถ้ามืดมาเราจะเจอซอมบี้ไหม เฮ้ยลี่ทำไมต้นไม้มันขยับได้อะ ต้นไม้ล้ม
ตกใจหัวใจจะวาย
ต้นไม้ล้ม
หนูคิดว่าผีที่ไหน
ตอนเดินตรงไปถึงตรงนี้ตอนลี่ตัวแดงมากเลยตอนเนี้ยเฮ้ย
ป๊าป๊า
ดูตัวลี่ดิ
ฮะ
เดินตรงไป
ฮะ
เดินตรงไปน่ากลัวมากตัวลี่น่ากลัวมากวิ่ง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 
เครื่องบินตก
ไหน
ก่อน
อ๋อใช่ใช่จริงด้วยเครื่องบินกำลังมาแล้วหน้าเราแน่เลย
ป๋าหลบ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 
ตุ้มโอ้โหเลือดปลาแทบจะลด
มีอะไรให้กินบ้าง
ไม่มี ไม่เห็นมีผู้โดยสารอะไรอยู่ข้างในนะ
นี่เครื่องบินปลอมปะเนี่ยเอ้ยไปจับเครื่องบินนะ
ตุยแล้วใช่ไหมคะรีบไปไหนตามมาสิเราจะถึงร้านแล้วเนี่ยร้านอยู่ข้างหน้า
ไม่เห็นมีเลยร้าน
นี่ไงป้าวิ่งมา
ไหนมันต้องมีไฟด้วยนะ
เส้นขอบฟ้า ป้าเดินมาถึงแล้ว500 600 โลแล้ว รีบวิ่งมาแล้ววิ่งจับเอามา ดีถึงแล้วเนี่ยมีป้ายบอกทางเนี่ยเห็นยัง วิ่งมายัง โอ้เนี่ยเอ้าทำไมรีบวิ่งได้ป้าวิ่งไม่ได้
มาเจ้าไป
คนอะไรวิ่งอ่ะ
ตอนนี้พวกเราไม่มีของมาขายแล้ว
เฮ้ย มีอะไรด้วยอ๋อ
ป๊าตอนนี้พวกเราไม่มีของมาขายแล้วนะ
อ้าวแล้วเกมป้าหายไปไหนโอ้โหสงสัยดูดไปละ เจอร้านลุงยัง
ยังไม่เจอ ป๊าช่วยเกมที่หนูให้ถือมาอยู่ไหน
มันหายไปแล้วอ่ะ
ป๊า
ว่าเดินไปก่อน
ทอยเกมไม่สองคนเกิดเลย
อ่ะ
ย้อนกลับไปเอาใหม่มาได้ไหม
ไม่ได้ครับไปดูป้ายก่อนเพราะป้าว่าเกมเนี้ยเราไม่น่าจะสำเร็จได้เพราะเราไม่มีรถ เพราะเราไปแวะเล่นกับซอมบี้ซอมบี้มันพังรถเราเลย อ้าวโคดินโคซิงกระแสไปก่อน
ไม่มีร้านรุนแดงอ่ะ
อาจจะต้องไปสักประมาณกิโลหนึ่ง
7 เมตรเลยปะ
อะไรนะ700แล้วเหรอ ป้าเห็น700แล้ว ต้องไปอ่านป้ายก่อน ป้ายเขาเขียนว่าอะไร gas station 1,300
คืออะไร gas station
ก็คือร้านลุงแดงแหละเป็นปั๊มแก๊ส <coughs> ต้อง 1,300 ค่ะ ตอนนี้เรา700ละ
จริงเหรอ
ใช่ต้องประมาณอีกสัก600
แล้วไอ้ข้างล่างคืออะไรไอ้ข้างล่าง
ไอ้ข้างล่างนี่คืออีกต้อง 6,000 กิโลอ่ะ เป็น farmer ชาวนา อันสุดท้ายคือแมทเทลินก็คือบังเกอร์ก็คือ quest เราอะแหละ อีก 6,000 เนี่ย เราต้องมีรถดอลลี่
ป๊าป๊า
เรากลับเลยไหมล่ะ เราหมายถึง reset เลยอะ
ฮะ
reset กลับไปเอารถเลยหรือว่าเราจะลองเดินไปดูก่อนอีก 700ไปทำไมลี่เดินเร็วกว่าป้าได้
เดินไปดูก่อน กดมุมเฮ้ยบ้านหนูเจอบ้าน
ไหน
บ้าน
ไหน
บ้าน
ไหน ฟาร์ม
800 900 800 800 เมตร800โอ้โหเป็นไรสัก
กดเลยวิ่งครับป้าลองวิ่งดูเลย
stamina ข้างล่างไหม
ของป้าไม่ลดเลยอ่ะป้าบักก็
หรือรถ
ไม่ใช่ไหม
ไปรีบไหม
hunger หิว ของป้าก็ลด ป้ากำลังจะตุย
เครื่องบินตก
อยู่ตรงไหนอีกแล้ว โอ้ป้าเห็นฟ้าแวบๆมาแล้วโอ้ลี่หลบเร็ว เต็มหัวลี่เลย
เต็มหัวฉันเลย
มันก็เป็นตกต้อง3 ลำแล้วอะ
ไม่เจออาหารเลยอะป้าหนูกำลังตาย
ป้าคือใกล้จะตายอีกครึ่งหนึ่ง นี่วิ่งเร็วกว่าป้า
ไปหาอะไรไหมไปหาอะไรไหม
บ้าน
บ้านใคร
ไม่รู้เหมือนกัน เข้าไปเอาเจอลี่รีบกินก่อนเลย ลี่กำลังจะตุยแล้ว
ก็ป้าขอหนูก็เลยให้
ของป้ากำลังจะหมดเหมือนกัน
ป้ามีซอมบี้ทักทายอยู่
วิ่งหลบซอมบี้ไป
เขามันหันไหลให้เราหันหลังให้เรา
ไหนป้าไม่เห็นมีซอมบี้เลยในเนี้ย
มันยืนที่โดที่เดอยู่
มันยืนอยู่ตรงไหน มันยืนอยู่ในบ้าน
ปีนเข้าบ้านได้ไหม ว้าย
มันวิ่งตามลิลลี่หลอกล่อไป
เอาป้าป้าหนูก็หนูจะตาย
เอาป๊าป๊าหลอกล่อเอง ลิลลี่วิ่งเข้าไปในบ้าน
ตาหนูจะตาย
ลิลลี่วิ่งมาทางป๊าดิ ลิลลี่เอาน้ำมันเขียวใส่ให้
เกิดบาย
โอ้มันจัดการทุกคนจริงๆด้วย มันตุยมันกัดปลาแล้วโน
หนูหิวตายอ่ะ
เราหิวตายที่ไหนล่ะเราโดนซอมบี้ ลาก่อนทุกท่าน
ไม่น่าเลยเรา
ไม่น่าไปจอดรถเล่นกับซอมบี้เลย นี่ไง you attack by zombie guy
คืออะไร
ถูกโจมตีโดยซอมบี้ โอเค bye bye ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับ EP ใหม่นะคะ EP นี้ตายเพราะซอมบี้ค่ะ
EP ก่อนหน้านี้ตายเพราะ
ตายเพราะ
ป๊าป๊าค่ะ
ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย